เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Universe Sandbox มันบ้ามากเราจะเอาคำขอท่านผู้ชมที่มันแปลกๆมาทำกันนะครับใครที่อยากจะให้ผมทดลองอะไรเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับอย่าลืมใส่แฮชแท็กมันบ้ามากไว้ด้วยเมื่อเราพร้อมแล้วครับเรามาดูความบ้าที่ได้รับเลือกในสัปดาห์นี้เลยดีกว่านะครับความบ้าที่ได้รับเลือกในสัปดาห์นี้ครับจากคุณมัสสิตาราลัตยาเจ็ดสี่สี่ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับถ้าโลกชนดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวพฤหัสดาวเสาร์ยูเรนัสเนปจูนดาวพลูโตน้อยครับไม่ได้มามักจะชนทีเดียวเลยนะได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาดาวทุกดวงนะครับมาชนเรียงกันเลยนะครับแล้วก็ดูผลของมันว่ามันจะเป็นยังไงเราต้องเอาดาวหลักๆเนี่ยมาเรียงกันก่อนนะครับในระบบสุริยะของเรานะครับดาวหลักๆมีอะไรบ้างอ่าผมต้องให้มันคงที่เรียงมาเลยนะครับพุธศุกร์อ่ะโลกไม่ต้องแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันต้องชนอังคารพฤหัสก็จะเห็นขนาดของมันนะครับที่อ่าแตกต่างกันเสาร์ยูเรนัส เนปจูนพลูโตด้วยใช่ไหมพลูโตมันคือดาวเคราะห์แคระนะครับพลูโตเราลองดูในมุมมองแผนภูมินะครับนี่ก็จะเรียงกันแบบนี้นะจากเล็กไปใหญ่นะครับนี่เล็กขึ้นมาแล้วก็ใหญ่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 จนเบิ่มเบิ่มแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับเราจะเอาโลกนะครับเรียงเลย เล็งไว้แบบนี้ ล็อกเป้า ดาวเสาร์ ยูเรนัส เนปจูน พลูโตอยู่ใดหาไม่เจอพลูโต ดวงกระเปียกหนึ่ง อ่ะเรามาลอง play กันนะครับ ถ้าเกิดโลกนะครับอ่าชนนะครับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมลองไล่ไปทางนี้เลย กด play เลยนะครับขอ slow นิดนึง เอาละ play แล้วนะครับ โลกนะครับชนดาวทุกดวง ตอนนี้ดาวพุธ ตุ่มดาวศุกร์ ตุ่มแล้วข้างหลังก็เริ่มชนกันไปแล้วหันกลับมาโอ้โหอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยนี่คือดาวพฤหัสโดน โดนชนกันเองด้วยนะครับมันชนกับดาวเสาร์ ตอนนี้ครับนอกจากโลกที่ชนแล้วเนี่ยก็จะมีดาวดวงอื่นที่ชนเองนะครับเนื่องจากมันอยู่ใกล้กันครับตอนนี้โดนดาวพฤหัสดูดมาหมดเลย อือหืออือหือดาวพฤหัสนี้แรงดึงดูดสูงมากดูดดาวทุกดวงเลยนะครับ สุดท้ายนะครับถ้าเกิดเราเอามาเรียงชนกันแบบนี้นะ อ่าดาวพฤหัสอ่ะมันจะดูดทุกดวงเนื่องจากแรงดึงดูดของดาวพฤหัสเนี่ยเยอะที่สุดณตอนนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดมันชนกันนะครับถ้าเกิดเราอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลปกติเนี่ย ดวงไหนที่มี มวลเยอะกว่าเนี่ยนะครับมันก็จะ ชนะไปอะไรทำนองนั้นนะครับอันนี้ก็ไม่น่าแปลกไปกว่าการคาดเดาอะไรนะครับดูดิตัวเบิร์ดตุ้มกระจายไปเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับในเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวเนี่ยอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ อี พี หน้าเราจะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องอะไรแปลกๆอีกสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากเราก็จะได้เอาโลกตูมตามชนกันแบบไม่มีเหตุผลแบบนี้ได้นะครับก็ดูสวยงามเหมือนจุดพลุเลยนะครับดูดิว้าวนี่คือโลกชนกันกระจุกกระจายโอเคปะนะครับกราบสวัสดีครับ